หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 30 สิงหาคม พศ 2565 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 18.26 อยู่ที่ 1626.52 แนวรับจะเป็น 1613.20 แนวต้านจะเป็น 1635.78 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1667.93 ค่ะ ไปดูเซ็ต50 เซ็ต50 ติดลบ 10.33 อยู่ที่ 985.36 แนวรับจะเป็น 978.49 แนวต้านจะเป็น 989.95 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1006.27 ค่ะ กลับไป time frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่ 1 7 Up 7 Up ราคา 93 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ 7 Up ดันเปิดกระโดดนิดนึงขึ้นไปที่ 90 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 88 สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 95 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดที่ 93 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้เซเว่นอัพปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ข้างล่างจะเป็น 82 สตางค์ จุดเบรกจะอยู่ที่ 1 บาท 5 สตางค์ค่ะ เซเว่นอัพเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจพลังงานทดแทน ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายเดือนอยู่ที่ 193 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 86 สตางค์ แนวต้าน 98 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 3 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป TCC TCC ราคา 1 บาท 7 สตางค์บวก 7 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ TCC เปิดกระโดดขึ้นไปที่ 1 บาท 8 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 1 บาท 9 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดที่ 1 บาท 7 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า แท่งสุดท้ายทำให้ TCC ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้เบรกจุดเดิมที่ 1 บาท 2 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 1 บาท 9 สตางค์ค่ะ จุดเบรกก็จะอยู่ที่ 1 บาท 20 สตางค์ค่ะ TCC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายเดือนอยู่ที่ 128 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 2 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 10 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 20 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ธานี ธานีราคา 4 บาท 50 สตางค์บวก 6 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ธานีหล่นลงมาก่อนที่ 4 บาท 36 สตางค์ ก็ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นไปสูงสุดที่ 4 บาท 56 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ 4 บาท 50 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ธานีปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้เบรกจุดเดิมที่ 4 บาท 46 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 4 บาท 56 สตางค์ จุดเบรกก็จะอยู่ที่ 4 บาท 66 สตางค์ค่ะ ธานีเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการเช่าซื้อทรัพย์สิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 112 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 42 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 56 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 66 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป TSR TSR ราคา 6 บาท 5 สตางค์บวก 40 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ TSR หล่นลงมาก่อนที่ 5 บาท 45 สตางค์ ดันขึ้นไปรอบแรกที่ 5 บาท 90 สตางค์ ก็เบรกจุดเดิมขึ้นไปสูงสุดที่ 6 บาท 20 สตางค์ หล่นลงมาปิดที่ 6 บาท 5 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 3 แท่งสุดท้ายทำให้ TSR ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ TSR ก็จะเห็นว่านี้เบรกจุดเดิมที่ 6 บาท 15 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 6 บาท 20 สตางค์ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็น 4 บาท เอ๊ะ ข้างล่างก็จะเป็น 5 บาท 60 สตางค์ค่ะ แนวรับลึกมาก TSR เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเครื่องกรองน้ำ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 103 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 5 บาท 85 สตางค์ แนวต้าน 6 บาท 20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ค่ะ ตัวต่อไป SDC SDC ราคา 32 สตางค์บวก 5 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ SDC เปิดกระโดดขึ้นไปที่ 31 สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 34 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดที่ 32 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้ SDC ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ SDC ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ข้างล่างหล่นลงมาต่ำสุดที่ 21 สตางค์ แล้วก็จุดสูงสุดจะเป็น 34 สตางค์ค่ะ SDC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 84 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 27 สตางค์ แนวต้าน 34 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 37 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป TFG TFG ราคา 6 บาท 30 สตางค์ บวก 25 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ TFG ดันขึ้นไปรอบแรกที่ 6 บาท 25 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 6 บาท 30 สตางค์ ลดลงมาต่ำสุดที่ 6 บาท 15 สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมปิดที่ 6 บาท 30 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้ TFG ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ TFG ก็จะเห็นว่า ตรงนี้พยายามที่จะเบรก6บาท 50 ประมาณ 4 รอบแล้วไม่ผ่านค่ะ ก็เลยหล่นลงมาต่ำสุดที่ 6 บาทถ้วนค่ะ จุดเบรกก็จะอยู่ที่ 6 บาท 75 นี่แหละค่ะ TFG เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายไก่และหมูสด ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 66 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 6 บาท 15 สตางค์ แนวต้าน 6 บาท 50 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 6 บาท 75 สตางค์ค่ะ แต่ว่า TFG มีข่าวว่ามีตีกลับ 4% ลุ้นราคาหมูและไก่ พุ่งดันกำไรปีนี้โต 7 เท่าตัว มูลค่าแตะ 4.7 พันล้านบาท ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ ตัวต่อไป เคลน หนูไม่รู้ว่าหนูอ่านถูกหรือเปล่า ถ้าพี่ๆคนไหนรู้ก็ช่วยบอกหนูด้วยนะคะ เคลนราคา 1 บาท 30 สตางค์ บวก 10 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ เคลนหล่นลงมาก่อนที่ 1 บาท 16 สตางค์ ดันขึ้นไปรอบแรกที่ 1 บาท 25 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมแล้วก็เบรกจุดเดิมขึ้นไปปิดกระโดดที่ 1 บาท 30 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า ชิ้นสุดท้ายทำให้เคลนปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของเคลนก็จะเห็นว่า วันนี้ก็เน็ตช้านิดนึงนะคะ พูดรอแล้วกัน เคลนเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับ เคลื่อนย้ายและประกอบติดตั้งเครื่องจักร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 22 ล้านบาทค่ะ แล้วก็ Time Frame Day ของเคลนก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 1 บาท 5 สตางค์ อันนี้ก็พยายามตีแท่งเป็นแท่งกลับตัวชัดเจนค่ะ เคลนแนวรับ 1 บาท 22 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 37 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 46 สตางค์ค่ะ แต่ว่าเคลนมี Big Lot เข้าจำนวน 41 ล้านบาทค่ะ ตัวต่อไป เซลิก เซลิก ราคา 3 บาท 4 สตางค์ บวก 14 สตางค์ค่ะ นี่ใช้อีกแล้ว เซลิก เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 60 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 94 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 11 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 18 สตางค์ค่ะ แล้วก็เซลิกมีข่าวว่า ทุ่ม 280 ล้านบาทลงทุนเทวกรรมโอสถ เข้าถือหุ้น 50% ข่าวจากมิติหุ้นค่ะ ตอนนี้เคลนก็ยังไม่มา เซลิกเปิดตลาดแท่งนี้ก็หล่นลงมาก่อนที่ 2 บาท 84 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 3 บาท 14 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาปิดที่ 3 บาท 4 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป T plus T plus ราคา 3 บาท 26 สตางค์ บวก 6 สตางค์ค่ะ T plus เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายถุงพลาสติกหูหิ้ว ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 53 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 19 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 34 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 42 สตางค์ค่ะ T plus เปิดตลาดแท่งนี้แล้วก็หล่นลงมาก่อนที่ 3 บาท 14 สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 3 บาท 34 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดที่ 3 บาท 26 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ALT ALT ราคา 3 บาท 62 สตางค์ บวก 7 สตางค์ค่ะ ALT เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 28 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 54 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 68 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 74 สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็นหุ้น Warrant ติดสแกน 1 ตัวก็คือ บ้านปู Warrant 5 บ้านปู Warrant 5 ราคา 4 บาท 30 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ บ้านปู Warrant 5 มี value รายเดือนอยู่ที่ 21 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 22 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 38 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ค่ะ บ้านปู Warrant 5 เปิดตลาดแท่งนี้ก็หล่นลงมาก่อนที่ 4 บาท 20 สตางค์ sideway สะสมดันขึ้นไปสูงสุดที่ 4 บาท 36 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ 4 บาท 30 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของบ้านปู Warrant 5 ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 2 แท่งสุดท้ายทำให้บ้านปู Warrant 5 ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของบ้านปู Warrant 5 ก็จะเห็นว่าตรงนี้จุดสูงสุดจะเป็น 4 บาท 38 สตางค์ค่ะ มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือบ้านปู Warrant 4 จำนวน 177 ล้านบาท SEAFCO จำนวน 105 ล้านบาท NRF จำนวน 96 ล้านบาท QH จำนวน 19 ล้านบาท แล้วก็ BM จำนวน 15 ล้านบาทค่ะ มีข่าวอะไรอีกไหม ไม่มี หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ